สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้ก็มีคนถามผมเข้ามาพอสมควรเลยนะครับว่า เสือหาญจะสามารถสู้กับหมอผีเหิมในชาติพยัคฆ์คมนักเลงได้หรือไม่ ซึ่งก็มีคนขอให้ผมลองทำคลิปเปรียบเทียบดูนะครับว่าสองคนนี้ใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน ถ้าอย่างนั้นนะครับในวันนี้ไหนๆละครเขาก็ยังเป็นกระแสอยู่นะ ผมก็ขอจัดให้ตามคำขอเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองไปดูกันนะครับว่าถ้าเกิดเสือหาญต้องมาเผชิญหน้ากับหมอผีเหิม เสือหาญจะสามารถรับมือได้ไหม เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันในคลิปนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวละครหมอผีเหิมกันก่อนนะครับ หมอผีเหิมนั้นร่วมมือกับพ่อเลี้ยงสัญชัย ผู้มีอิทธิพลของบ้านผาฟ้าร้อง ซึ่งหมอผีเหิมจะทำหน้าที่คอยเฝ้าทางเข้าออกป่าอาถรรพ์ เพราะเบื้องหลังของป่าอาถรรพ์นั้นมีโรงผลิตอาวุธชีวภาพของพ่อเลี้ยงสัญชัยอยู่ โดยพ่อเลี้ยงนั้นมีแผนการที่จะค้าอาวุธชีวภาพให้กับพวกต่างชาติ และการค้าขายครั้งนี้มันจะส่งผลร้ายให้กับประเทศชาติและไม่ว่าทางการจะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปค้นหาที่ตั้งของโรงงานมากแค่ไหน ก็ไม่มีใครสามารถผ่านผู้เฝ้าประตูอย่างหมอผีเหิมเข้าไปได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูวิชาของหมอผีเหิมกันนะครับ ว่าแกมีวิชาอะไรบ้าง หมอผีเหิมเป็นคนที่ศึกษาด้านเดรัจฉานวิชาแทบจะทุกอย่างเลยนะ และชอบจับคนมาดูดวิญญาณเพื่อมาเป็นทาสรับใช้ของตัวเอง และเมียของผู้พันชาติก็คือหนึ่งในนั้นด้วยนะครับ และหมอผีเหิมก็ยังมีวิชาที่ร้ายกาจอีกมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นวิชากระสุนคด วิชานี้เป็นวิชาที่ร้ายกาจมาก สามารถทำลายวิชาคงกระพันของจอมขมังเวทคนอื่นได้อย่างง่ายดาย และก็ยังมีพลังในการดูดวิชาของจอมขมังเวทคนอื่นได้อีกด้วย และหมอผีเหิมนั้นก็ยังมีบริวารเป็นภูตผีโหงพรายอีกมากมายเลยนะครับ และยังมีความสามารถในการถอดกายทิพย์ได้และวิชาที่ร้ายกาจที่สุดของหมอผีเหิมก็คือ เขาสามารถเปลี่ยนร่างเป็นอสูรได้นะครับ และในร่างอสูรนั้นจะมีพลังเพิ่มมากขึ้นหลายเท่า ร่างกายแข็งแกร่ง และที่ร้ายที่สุดนั้นร่างอสูรของหมอผีเหิม สามารถพ่นไฟบรรลัยการออกมาได้นะครับ เท่าที่ดูหมอผีเหิมก็คือจอมขมังเวทคนหนึ่งเลยนะครับ ที่ร้ายกาจมากๆ และผมว่าเป็นเรื่องยากมากๆเลยนะที่จะสามารถเอาชนะเขาในการต่อสู้แบบตัวต่อตัวได้ เดี๋ยวหลังจากนี้เราลองไปดูกันนะครับว่า ถ้าเกิดเสือหาญได้มาเผชิญหน้ากับหมอผีเหิม เสือหาญนั้นเขาจะสามารถรับมือได้ไหม เดี๋ยวเราลองมาเทียบวิชาของพวกเขาไปกันเป็นข้อๆเลยนะครับ ไปดูกันที่วิชาแรกกันเลยนะครับ นั่นคือวิชากระสุนคด หมอผีเหิมนั้นมีวิชากระสุนคดที่ร้ายกาจ แต่ทางด้านเสือหาญนั้นถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีวิชากระสุนคด แต่เขาก็มีวิชาปัดอาวุธนะครับ ซึ่งวิชานี้ก็น่าจะพอป้องกันจากกระสุนคดของผู้พันเหิมได้นะ วิชาต่อมาของหมอผีเหิมนะครับ เขาจะมีพลังในการดูดวิชาอาคมของคนอื่นนะ แต่ผมว่าวิชานี้ก็คงไม่สามารถดูดอาคมของเสือหาญได้ง่ายๆนะครับ และอีกอย่างทางด้านของเสือหาญก็มีคาถามงกุฎแก้ว ที่สามารถล้างอาคมของศัตรูได้เหมือนกัน และถึงแม้ว่าหมอผีเหิมนั้นจะมีบริวารเป็นภูตผีโหงพรายมากมายแค่ไหนนะครับ แต่เสือหาญเขาก็มีของพิเศษนั่นก็คือ ลูกสะกดหัวใจสิงกับตะกรุดสามกษัตริย์ ซึ่งของสองสิ่งนี้สามารถทำลายพวกภูตผีได้นะครับ ดังนั้นพวกภูตผีของหมอผีเหิมก็ไม่น่าจะทำอะไรเสือหาญได้นะ แต่หมอผีเหิมนั้นก็ยังเหลือวิชาที่ร้ายกาจอยู่อีกวิชานะครับ นั่นก็คือเขาสามารถแปลงร่างเป็นอสูรกายได้นะ ซึ่งร่างอสูรนั้นสามารถพ่นไฟบรรลัยกัลป์ได้อีกด้วยนะครับ แต่ทางด้านของเสือหาญนั้น ถึงแม้เขาจะไม่สามารถแปลงร่างได้นะครับ แต่เขาก็มีวิชาเสือเผ่นนะครับ ที่เมื่อเวลาเขาปลุกของนั้น พลังในการต่อสู้จะเพิ่มขึ้นมากเลยนะ และที่สำคัญเสือหาญยังมีพญาสมิงเหล็กประทับร่างอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งพญาสมิงเหล็กนั้นมีพลังมากกว่าเหล็กไหลธรรมดาหลายเท่า ดังนั้นพญาสมิงเหล็กก็น่าจะพอต้านไฟบรรลัยกัลป์ในร่างอสูรของผู้พันเหิมได้นะ ในมุมกลับกันนะครับ ถึงแม้ว่าในร่างอสูรของหมอผีเหิมนั้น จะแข็งแกร่งแค่ไหน แต่ทางด้านเสือหาญเองก็มีวิชาหมัดธนูมือที่ทรงพลัง และถ้าเสือหาญใช้หมัดธนูมือประสานเข้ากับลูกสะกดหัวใจสิงและตะกรุดสามกษัตริย์ มันก็จะยิ่งเพิ่มอานุภาพพลังของหมัดธนูมือเพิ่มขึ้นไปอีกหลายเท่าเลยนะครับ ดังนั้นผมจึงคิดว่าพลังหมัดธนูมือของเสือหาญก็น่าจะทำลายร่างอสูรของหมอผีเหิมได้อย่างแน่นอน อันนี้ผมขอเปรียบเทียบสักหน่อยนะครับ ทางด้านหมัดกงจักรนารายณ์ของผู้พันชาตินั้น ยังสามารถทำให้ร่างอสูรของหมอผีเหิมบาดเจ็บได้ ดังนั้นวิชาหมัดธนูมือของเสือหาญที่น่าจะมีพลังพอๆกัน ก็น่าจะทำลายร่างอสูรของหมอผีเหิมได้นะครับ จากที่ดูมาทั้งหมดนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดเสือหาญนั้นได้มาเจอกับหมอผีเหิมแล้วก็ ผมมั่นใจว่าเสือหาญนั้นจะต้องรับมือและสามารถเอาชนะหมอผีเหิมได้อย่างแน่นอน และทุกคนล่ะครับ คิดว่าเสือหาญนั้นจะสามารถเอาชนะหมอผีเหิมได้ไหม คิดเห็นกันยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะครับ และถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ